สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ ชื่ออุณหภูมิกับการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ของยีสต์ค่ะ โดยจะมีสมาชิกดังนี้นะคะ
สวัสดีครับผมนายเจติพงศ์วิษณุกุลครับเลขที่2ครับ สวัสดีครับผมนายธนพัฒน์วสันต์เลขที่12ครับ สวัสดีครับผมนายจันทร์เราอนุสารเลขที่18ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสิริพรแสงสุรธรรมเลขที่33ค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวโอชาอุมเสถียรเลขที่35ค่ะ
สำคัญในปัจจุบันคนมีระยะเวลาในการรับประทานอาหารน้อยลง จึงนิยมหันมารับประทานขนมปังแทนข้าว ซึ่งใช้เวลาในการรับประทานน้อยลง แต่ให้ปริมาณสารอาหารและพลังงานที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งเอกลักษณ์ของขนมปังก็คือความนุ่มฟู ที่เกิดจากการทำงานของยีสต์ที่มีผลิตภัณฑ์เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ ทางคณะผู้จัดทำจึงสงสัยว่า อุณหภูมิมีผลต่อการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ของยีสต์หรือไม่ เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการทำขนมปังให้นุ่มฟูต่อไป ประสงค์ของโครงงาน เพื่อศึกษาว่าอุณหภูมิมีผลต่อการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ของยีสต์ในขนมปัง และนำข้อมูลที่เก็บรวบรวมได้มาทำโครงงานจากการทำโครงงานมาต่อยอดในสายอาชีพต่อ สมมติฐาน อุณหภูมิจะมีผลต่อการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ของยีสต์
ต่อไปนะครับคือตัวแปรโครงงานนะครับโดยที่ตัวแปรต้นนะครับคืออุณหภูมิที่ใช้นะครับตัวแปรตามคือการพองตัวของลูกโป่งที่เกิดจาก การขยายตัวของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้วก็ตัวแปรควบคุมนะครับคือชนิดของยีสต์ชนิดของลูกโป่งขนาดของขวดน้ำและอัตราส่วนผสมนะครับ แล้วก็ขอบเขตการทำงานนะครับคือ โครงงานนี้ทำตั้งแต่ 10 มกราคม 2564 ครับจนถึง 29 มกราคม 2564 ครับ ส่วนประโยชน์ที่ได้รับนะครับคือ 1. ได้ทราบว่า อุณหภูมินั้นมีผลต่อการทำงานของยีสต์อย่างไร แล้วก็ 2. ได้ฝึกการทำงาน เป็นกลุ่มและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ 3. สามารถประยุกต์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับคือถ้วยตวงเทอร์โมมิเตอร์ ลูกโป่งน้ำตาลทรายขาวน้ำเปล่าหม้อ ยีสต์แห้ง แล้วก็ช้อนตวงขวดน้ำดินสอและ กระดาษครับ
นะคะจะเป็นวิธีการทดลองค่ะ เริ่มแรกให้ต้มน้ำ250 มิลลิลิตรค่ะ จนถึง 70 องศาค่ะ โดยใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดค่ะ ระหว่างรอน้ำที่มีให้อุณหภูมิสูงขึ้น ให้ลูกโป่งเป่า และปล่อยอากาศออกทำเช่นนี้หลาย ๆ ครั้ง จะทำให้ก๊าซดันผนังลูกโป่งได้ง่ายขึ้น 2. ใส่ยีสต์1ช้อนชา และน้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ ลงในน้ำ ในข้อ 1 ค่ะ จากนั้นให้คน ให้เข้ากัน จนยีสต์ละลาย 3. เทส่วนผสมในข้อ 2 ลงในขวดเปล่า และนำลูกโป่งปิดฝาขวดอย่างรวดเร็ว จากนั้น วัดเส้นรอบวงลูกโป่งทุกๆ 30 นาที จนกว่าลูกโป่งจะหยุดพอง วัดด้วยการใช้เส้นรอบวง เส้นด้าย และนำไปเทียบกับไม้บรรทัดค่ะ บันทึกผล 4. เปลี่ยนลูกโป่งและทำการทดลองข้อ 1 ถึงข้อ 3 ซ้ำอีกครั้ง 5. ทำการทดลองข้อ 1 ถึงข้อ 4 ซ้ำอีกครั้ง แต่เปลี่ยนเป็นอุณหภูมิจาก 70 องศาเป็น 48 องศา 38 องศา และอุณหภูมิห้องค่ะ ที่อุณหภูมิ 70 องศานะคะ จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่า 30 นาที ขนาดเส้นรอบวงลูกโป่งที่วัดเป็นเซนนะคะ เป็น 0 60 0 90 นาที 0 120 นาที 0 150 0 ค่ะ นะคะ เป็นตารางที่ 48 องศาค่ะ วัดที่ 30 นาที เส้นรอบวงได้ 18.2 เซนค่ะ 60 นาที 18.5 เซนค่ะ 90 นาที 18.7 เซนค่ะ ตั้งแต่ 120 ถึง 150 นาทีจะเป็น 18.7 เหมือนกันเลยค่ะ อันที่ 3 นะคะจะเป็นการวัดอุณหภูมิที่ 38 องศาค่ะ เวลา 30 นาทีวัดได้ 20.4 เซน 60 นาที 25.3 เซน 90 นาที 31.4 เซน 20 นาที 120 นาที 34.2 เซน 150 นาที 36.1 เซนค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ ที่อุณหภูมิห้องหรือ 24.6 องศาค่ะ 30 นาที เส้นรอบวง 15.4 เซน 60 นาที 15.6 เซน 90 นาที 16.2 เซน ตั้งแต่ 120 ถึง 150 ก็จะเป็น 16.2 เซนเหมือนกันค่ะ
อภิปรายผลการทดลอง จากตารางที่ 1 จะเห็นว่า ณ อุณหภูมิที่ 70 องศาเซลเซียส ขนาดเส้นรอบวงของลูกโป่งไม่มีการเปลี่ยนแปลง แสดงว่ายีสต์ไม่มีการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ จากตารางที่ 2 จะเห็นว่า ณ อุณหภูมิที่ 48 องศาเซลเซียส ขนาดเส้นรอบวงของลูกโป่งมีขนาดเพิ่มมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงนาทีที่ 90 และมีขนาดคงที่ แสดงว่ายีสต์มีการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ ได้ 90 นาที และหยุดผลิตหลังจากนั้น จากตารางที่ 3 จะเห็นว่า ณ อุณหภูมิที่ 38 องศาเซลเซียส ขนาดเส้นรอบวงของลูกโป่งมีขนาดเพิ่มมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปทุกๆ 30 นาที และยังไม่มีแนวโน้มว่าจะมีขนาดคงที่ แสดงว่ายีสต์มีการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่า 150 นาที ตารางที่ 4 จะเห็นว่า ณ อุณหภูมิที่ 24.6 องศาเซลเซียส ขนาดเส้นรอบวงของลูกโป่งมีขนาดเพิ่มมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงนาทีที่ 90 และมีขนาดคงที่ แสดงว่ายีสต์มีการผลิต คาร์บอนไดออกไซด์ได้ 90 นาที และหยุดผลิตหลังจากนั้น
สรุปผลการทดลองจากการสรุปผลการทดลองของการผลิตแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ของยีสต์ โดยที่ วัดขนาดของเส้นรอบวงลูกโป่งที่ปิดปากขวดยีสต์ ซึ่งแต่ละขวดจะมีอุณหภูมิที่แตกต่างกัน โดยใช้ระยะเวลาที่เท่ากัน อุณหภูมิที่แตกต่างกันจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเส้นรอบวงของลูกโป่ง ซึ่งสนับสนุนสมมติฐานที่ว่าอุณหภูมิมีผลต่อการผลิตแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ของยีสต์ โดยที่อุณหภูมิ 38 องศาจะมีประสิทธิภาพในการผลิตแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุดแนะ 1. ควรใช้อุณหภูมิที่นอกเหนือจากนี้ 2. ควรหาข้อมูลและรูปแบบวิธีการทำอื่นๆ 3. เพิ่มระยะเวลาการทำให้มากขึ้น พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ